รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ซีอาเซียน
เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะคะ มิงกะลาบา
เมงกะลาบา
ดิฉันชาลอตโทนวันนี้
กระผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ AEC
AEC มีทางรวย
มีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็พาท่านผู้ชมมาชมวิวแบบพาโนรามาใช่ไหมคะสถานที่นี้คือ
ครับ ใช่เลยครับครับ ที่นี่ก็คือทะเลสาบหลวงกันดอจีนะครับ แต่ว่าข้างหลังครับเป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับเพราะว่า
ใช่ ค่ะ
เป็นภาพที่เห็นทั้งมหาเจดีย์ชเวดากอง แล้วก็เรือการะเวกอยู่ด้วยกันครับและถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพบว่าเรือการะเวกเนี่ยมุ่งหน้าตรงไปสู่พระมหาเจดีย์ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการแสดงความเคารพ
ซึ่ง ใช่ครับแล้วหลายคนเขาบอกนะครับว่าความจริงในอดีตเนี่ยพระมหาเจดีย์ชเวดากองเนี่ยอยู่นอกเมืองครับ
ใช่ไหมคะ
งั้นคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็จะเดินขึ้นเหนือไปเพื่อไปเข้าประตูทางทิศใต้แล้วขึ้นไปครับ
อ๋อ ค่ะ แต่วันนี้เราก็มาพูดในเรื่องการแต่งกายของเราก่อนขอภูมิใจนำเสนอมาก
ครับ ภูมิใจนำเสนอครับครับ
ค่ะ <laughs> วันนี้ก็เป็นชุดของกะเหรี่ยงอะค่ะ ซึ่งชนชาวกะเหรี่ยงเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน8ชนเผ่านะคะที่เป็นชนเผ่าใหญ่ค่ะ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยค่ะเราอยู่ที่ Myanmar ซึ่งเวลามาทุกครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง
เปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลยครับ และขณะเดียวกันนะครับ คนไทยเองก็สนใจจะมาลงทุนที่นี่อย่างยิ่งเลยครับ
ใช่ ดร.
ใน
อยู่แบงค์จะทราบ มีธุรกิจอะไรบ้างที่เข้ามาธุรกิจคนไทยนะคะที่เข้ามาที่ประเทศพม่าแล้ว
ใช่ครับ ครับ มีธุรกิจหลากหลายอย่างนะครับที่เข้ามาแล้วครับ อย่างมีบริษัทเจ้าหนึ่งครับ มาทำเรื่องของธุรกิจโรงงานไฟฟ้าครับ
โอ้
เพราะว่าเขาเล่ากันว่าตัวของการทำตัวของโรงไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดต้องเปลี่ยนไอ้เครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ยเขาต้องทำพื้นฐานให้ดี
ค่ะ
ผู้ประกอบการของพม่าเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถทำให้มันได้ standard ที่ดีเขาก็
คือยังไม่มีต้นแบบ
ใช่เขาเลยต้องเอาคนไทยเนี่ยมาช่วยวางรากฐานให้ถูกเหมาะสมเรียบ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถวางเครื่องเหล่านี้ไปได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราสามารถเอาเทคโนโลยีของเราเนี่ยมาช่วยเขาได้
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นครับก็ยังมีอีกเจ้าหนึ่งครับเป็นโรงทำโรงเหล็กครับ
โอ้
อันนี้ก็น่าสนใจอย่างยิ่ง
โรงเหล็กแบบรีดร้อนรีดเย็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับเป็นโรงเหล็กที่ทำขึ้นมา อันนั้นก็เป็นการหนึ่งที่คนไทยมาทำให้ แล้วก็หลังจากนั้นครับก็ยังมีเรื่องของตัวถนน
ค่ะ ค่ะ
ที่เคยเล่าไปทีหนึ่งแล้วครับเป็นถนนมาจากตัวของแม่สอดเนี่ยทะลุเข้ามาเมียวดีแล้วจะมาร่างกุ้งเนี่ยก็เป็นคนไทยเนี่ยเป็นคนมาช่วยสร้างถนนเหล่านั้น
อืม ค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะครับยังมีเยอะแยะเลยครับผมคิดกำลังไล่เรียงว่ามีใครบ้าง
ค่ะ
อย่างเช่น ปูนใหญ่ของเราครับ
ค่ะ
ปูนใหญ่ก็จะมา
กำลังจะเปิดใช่
ลงทุนเกือบ 400 ล้าน US ดอลลาร์
ค่ะ
แม้กระทั่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของเราก็ยังสนใจจะมาลงทุนโรงงานไฟฟ้าที่พม่า
ค่ะอ๋อค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือผลิตเพื่อให้ตัวของ Myanmar เอง และขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะส่งกลับไปขายที่เมืองไทยต่อ ตัวของ Myanmar เนี่ยขายพวกแก๊สธรรมชาติเป็นสำคัญ
ค่ะ
แล้วได้เงินเข้ามาเยอะมากเลยครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วต่อไปเนี่ยเขาจะทำเรื่องของโครงการที่เป็นเขื่อนต่างๆครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะต้องเรียนท่านผู้ชมว่ามันหมดสมัยแล้วที่คิดว่าเราจะไปประเทศเพื่อนบ้านไปตักตวงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วแต่มันจะเป็นลักษณะของการที่เข้าไปแล้วก็เป็นพันธมิตรกันแล้วก็ดูให้มีการสมประโยชน์ร่วมกันถูกไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับยังมีธุรกิจอื่นอีกเช่นธุรกิจเรื่องของอาหารเนี่ยโอ้
เออใช่เราเห็นเยอะเลยค่ะ
ใช่เลยครับนอกจากนี้นะครับยังมีธุรกิจไทยอีกหลากหลายอย่างมากเลยครับกำลังสนใจจะมาลงทุนเพิ่มเติมผมเคยจัดสัมมนาครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ แบงก์กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเราทำ survey ครับถามว่ามีใครสนใจบ้างตัวของคนเหล่านั้นเนี่ยกำลังมองมาหาลู่ทางแล้วก็ขณะเดียวกันก็กำลังคิดนะครับว่าจะมาทำธุรกิจอะไรได้บ้างแม้กระทั่งธุรกิจโรงพยาบาลครับ
อ่า อ๋อใช่ค่ะ
สมิติเวชก็มาแล้ว
ค่ะ
ตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพ
เออ
โรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยก็มาแล้วครับแม้กระทั่งบางธุรกิจที่หลายคนไม่อยากจะคิดนะครับเรื่องของธุรกิจการศึกษาครับ
ค่ะใช่
ก็ทำแล้วเช่นเดียวกันเพราะว่ามหาลัยหอการค้าครับตัดสินใจเปิดหลักสูตร
อ๋อ ค่ะ
MBA ที่ Myanmar นี่แหละครับทำมา 2 ปีแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
ธุรกิจปั๊มน้ำมันก็อีกอันหนึ่งครับก็น่าสนใจครับปตท.ก็เริ่มมาศึกษานะครับว่าจะทำธุรกิจปั๊มน้ำมันที่นี่ได้หรือเปล่าอย่างที่เราไปที่ลาวเห็นไหมครับจำได้ไหมครับ
อืมค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ปั๊มเหมือนกับยกที่เมืองไทยมาค่ะ
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมาเปิดที่นี่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
งั้นบอกได้เลยครับว่าทุกธุรกิจเนี่ยเป็นโอกาสทางการค้าอย่างยิ่งสำหรับคนไทยครับ
ค่ะทีนี้จะถามแล้วค่ะในฐานะที่ดรอยู่ธนาคารทางธนาคารกรุงเทพเนี่ยค่ะจะมีอะไรที่เหมือนกับเป็นศูนย์ช่วยผู้ชมทางบ้านที่อยากจะทราบหรือว่าอยากที่จะได้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับในเรื่องของ AEC นะครับตัวของทางแบงก์กรุงเทพเราเองเนี่ยเราก็มีการตั้งเรียกว่า AEC Desk ครับ
อ๋อ
ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนที่ไหนต้องการข้อมูลอะไรต้องการคำปรึกษาอะไรนะครับสามารถมาที่นี่ได้แล้วพอหลังจากนั้นครับไม่เพียงแต่ว่าคำปรึกษาที่นี่เท่านั้น
ค่ะ
เรามีสาขาเกือบทุกแห่งทั่วอาเซียนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะไปลงทุนในอาเซียนตรงไหนเนี่ยก็ไปหาผู้จัดการสาขาเราได้นี่คือสิ่งที่เราสามารถช่วยได้ครับพาท่านไปถูกคนแล้วก็แนะนำว่า
ใช่
partner คนไหนที่เชื่อใจได้
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็จะมีบริษัทที่เป็นบริษัทเหมือนกับซื้อสื่อโฆษณานะคะที่ใน
ครับ
Myanmar
ครับ
ในวันนี้เนี่ยค่ะเราจะพาท่านผู้ชมไปพบเรื่องของการสตาร์ทอัพและที่ได้พบเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นการแค่ start up business แต่สตาร์ทอัพชีวิตซึ่งอันนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมว่าถ้าท่านผู้ชมจะต้องไปสตาร์ทอัพไปเริ่มเนี่ยค่ะจะทำยังไงบ้างยังไงโปรดติดตามในช่วงหน้านะคะ
ครับ